ประกาศจากสสมทส คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงบทบาทสมมุติ มีความรู้ให้เพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่มีความเป็นจริงแต่อย่างใด ขอให้ผู้รับชมใช้วิจารณญาณในการรับชม เชิญชม
บอล
อืม
เราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะเว้ย
อือฮึ
คือวันนี้เขาไม่จะบอกแก
ว่า
เออคือ เขาชอบแกอะ อะ
ขอบใจนะเพื่อนแต่ว่าเรามีคนที่เราชอบอยู่แล้วอะ
ใครอะ
อืม อ๋อนั่นไงมาแล้ว ตัวเองมานี่เร็ว
ว่าให้เธอ นี่ใครเหรอ
อ๋อนี่เปิ้ลเพื่อนสาขาเราเองเปิ้ลนี้รุดนะเพื่อนเราเอง
อ๋อ
สวัสดีจะรุด
บัดดี
เปิ้ลเราขอบคุณนะสำหรับน้ำ
อืม
งั้นเราไปก่อนนะ
อืม มันก็ไม่บอก
อะไรไร้สาระ
แก่ยาก
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
เหนื่อยไหมกินน้ำดิ
สักหน่อยนะ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อืมอร่อยอ่ะ
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้
ลองกินดูไหม
หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากัน
ได้ได้
อ่ะ
นั้น พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
เฮ้ยเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
พี่บอลเป็นไรอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรมากหรอกก็ไปเล่นกีฬาสาขามาเมื่อวานอ่ะปวดเมื่อยตัวเลย
อ๋อ กินข้าวหน่อยไหม
อืมไม่เอากลืนไม่ลงอ่ะเจ็บคอ
อืม
ก็
ก๊อกก๊อกก๊อก
ใครอยู่ไหม
เฮ้ยใครมา
เงียบมากเงียบจริงๆ
เอามาไงเนี่ย
โดดมา
เอ้ยอย่าเล่นสิคือแบบเมื่อวานอ่ะเขา ไปแข่งกีฬาสาขามาแล้วเห็นว่าบอลมันป่วยๆอะไรอย่างเงี้ย
มาดูมาหน่อยสิเนี่ยตัวร้อนๆข้าวก็ไม่ยอมกินเนี่ย
อืม
เป็นไรอ่ะเป็นคางทูมหรือเปล่าเนี่ยอาการมันใช่เลยนะ
ไม่มั้ง
ใช่น้องปอยเรียนมา มันเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่ามัมส์นี่แหละ เป็นกลุ่มพาราอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ต้องกินยาก็ได้ เดี๋ยวมันก็หายเอง แต่ว่าถ้าปวดหัวหน่อยๆก็พาราเซตามอล
เหมือนเธอจะเป็นนะ
อืม
เออเนี่ยรู้ยังไงแกก็หาอาหารอ่อนๆให้บอลมันกินไปก่อนก็แล้วกัน
แล้วเราจะมีวิธีป้องกันยังไงเนี่ยยิ่งอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่เลย
มันป้องกันได้นะลองถามแม่เธอดูว่าเคยพาไปฉีดวัคซีน MMR หรือยัง
อ๋อเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอออย่างยังไงก็อย่าเพิ่งให้บอลมันไปเรียนก็แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบจะติดเพื่อนเอาเวลาใช้ของกับรู้จักก็แบบว่าแยกๆกันใช้ไปก่อนก็แล้วกัน
อืม โอเค
แต่ยังไงเราว่าก็ไปให้หมอตรวจดูบ้างแล้วกันนะ
อืม
เอองั้นก็ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วพวกเราก็ขอกลับก่อนก็แล้วกันนะ
โอเค
อืม งั้นเราขอบใจพวกเธอมากนะ
เออขอบใจมากนะ
บ๊าย
อืม
บ๊ายบาย
บาย หายเร็วๆนะ
เล่นกับแมวกันนะ
จะรับ
แถลงการสสมทส ย้ำคลิปดังกล่าวเป็นเพียงการแสดงในบทบาทสมมุติเพียงเท่านั้นไม่มีความเป็นจริงแต่อย่างใด จริงๆนะครับเพื่อนๆผมอะผู้ชายจริงๆไม่ได้เป็นอะไรกับไอ้รุจนะครับอาจารย์ครับผมขอร้องนะครับผมลงทุนขนาดเนี้ยนะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
อาจารย์ให้คะแนนผมเยอะๆหน่อยนะครับขอบคุณครับ
จริงเหรอ
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ย
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ